ครับแม้ว่าสถานการณ์น้ำท่วมใหญ่ที่จังหวัดน่านขณะนี้จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับแต่ว่าก็ทิ้งเศษซากความเสียหายไว้เป็นจำนวนมากขณะที่ฝนที่ตกลงมาช่วงกลางดึกเมื่อคืนนี้นะครับส่งผลให้พื้นที่ลุ่มต่ำบางส่วนในเขตเทศบาลเมืองน่านถูกน้ำท่วมขังบางจุดครับ เทศบาลเมืองน่านเร่งสูบน้ำที่ท่วมขังออกไปยังแม่น้ำน่านผ่านบริเวณต้นโพชุมชนบ้านดอนศรีเสริมกสิกรพื้นที่ลุ่มในเขตเทศบาลเมือง โดยใช้เครื่องสูบขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบสอง นิ้วจำนวน สอง เครื่อง เนื่องจากขณะนี้น้ำเริ่มท่วมขังถนนภายในชุมชนหลังเกิดฝนตกหนักในพื้นที่ประกอบกับน้ำไม่สามารถระบายลงแม่น้ำน่านได้ในขณะนี้จึงต้องใช้วิธีการสูบน้ำออกไปยังแม่น้ำน่านแทน หอการค้าจังหวัดน่านระบุว่าจากเหตุน้ำท่วมที่ผ่านมาหากนับแค่พื้นที่เศรษฐกิจตัวเมืองน่านมูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ล้านบาท ยังไม่รวมมูลค่าความเสียหายในพื้นที่การเกษตรอีกที่เสียหายเป็นวงกว้างจึงอยากให้มองลึกลงไปถึงผู้ผลิตฐานรากทั้งภาคการเกษตรและการผลิตที่ปัจจุบันได้รับความเสียหายจนแทบหมดตัวจึงอยากฝากกระทรวงเกษตรและกระทรวงพาณิชย์ในการช่วยเหลือ
ท่านต้องมาดูตอนนี้ท่านต้องมาดูแล้วล่ะ ไม่ใช่ว่ามองว่า จะไปดูว่า ไอ้ผู้ประกอบการพวกนี้ร้านค้าพวกนี้คนมีตังค์แล้วไม่ใช่นะปีนี้ไม่ใช่ละ คือเขาเสียหายไปหมดละ เขาโอ้โหท่านไปดูเหอะ ว่าเขาเสื้อผ้า ที่อยู่ที่หลับที่นอนอาหารการกิน แล้วก็ วัสดุ หรืออุปกรณ์หรือสินค้าที่เอามาทำมาค้าขายเนี่ยหมดตัวเนี่ย
ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านได้เร่งประชุมวางแผนหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องวางแผนรับมือปัญหาอุทกภัยทั้งมาตรการป้องกันระยะสั้นการเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุการณ์ส่วนในตัวเมืองจะเพิ่มเครื่องระบายน้ำเพื่อระบายน้ำในเขตเศรษฐกิจให้ไวที่สุดครับ
การผันน้ำจากในเขตเมือง อ่าเพราะปกติ เราจะผันแล้วก็เอาเอาเอาสูบออกน้ำน่านไงครับแต่ถ้าน้ำน่านมันล้นตลิ่งเมื่อไหร่อ่ะมันสูบไม่ได้แล้วครับมันมันวนเนี่ยมันก็จะวนอยู่อย่างนี้ก็ต้องหาทางระบายน้ำนะจากเขตในเขตเมืองเนี่ยนะครับ ออกไปสู่พื้นที่ลุ่มที่ไกลออกไปนะเพื่อที่จะชะลอนะชะลอแล้วก็ไม่ให้น้ำท่วมในเขตเมืองครับ
สำหรับสถิติน้ำท่วมจังหวัดน่านปี สองพันห้าร้อยหก ระดับน้ำ แปดเมตรสามสิบเซนติเมตร ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่ระดับ แปดเมตรสี่สิบสองเซนติเมตร และล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วัดได้สูงสุด แปดเมตรเจ็ดสิบสองเซนติเมตร ซึ่งสูงกว่าระดับพนังกั้นน้ำ สามสิบเซนติเมตร โดยน้ำท่วมน่านครั้งนี้ถือว่ารุนแรงที่สุดในรอบ หนึ่งร้อย ปี โดยจังหวัดน่านมีความเสียหายทั้งหมด สิบเอ็ด อำเภอ หกสิบห้า ตำบล สี่ร้อยสิบสอง หมู่บ้าน และมีผู้ได้รับผลกระทบ หนึ่งหมื่นห้าร้อยสิบเจ็ด ครัวเรือน นี่คือสถานการณ์ล่าสุดครับ คุณออนซินีครับ
คุณปัดคะถ้าประเมินจากวันสองวันก่อนดูเหมือนว่าน่านเนี่ยจะเริ่มเห็นสัญญาณดีเพราะว่าน้ำเริ่มลดแล้วอย่างพื้นที่ตัวเมืองก็มีรายงานว่าหลายจุดเริ่มจะแห้งแล้วนะคะแต่ว่าฝนที่ตกหนักเมื่อคืนนี้ค่ะมาดูเหมือนว่าจะเป็นปัจจัยที่พลิกสถานการณ์ติดตามสถานการณ์อยู่ในพื้นที่เมื่อคืนนี้ฝนมันตกหนักขนาดไหนคะ
จากรายงานนะครับก็มีการแจ้งเข้ามาว่าที่จังหวัดน่านเองนะครับมีฝนตกสูงที่สุดก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด มิลลิ มิลลิเมตรนะครับซึ่งถือว่าสูงที่สุดในภาคเหนือทำให้น้ำที่ตกในเขตเทศบาลเมืองนะครับท่วมขังในเขตเทศบาลเมืองโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำเนื่องจากว่าน้ำในแม่น้ำน่านขึ้นท่วมขึ้นสูงนะครับทำให้น้ำที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองไม่สามารถระบายได้ตามปกติทางเทศบาลเมืองเองก็ต้องมีการใช้วิธีการระบายน้ำโดยใช้ท่อสูบน้ำสูบน้ำออกไปยังแม่น้ำน่านนะครับเพื่อระบายน้ำให้เร็วที่สุดโดยก็จะเห็นอยู่นะครับว่าณขณะนี้น้ำก็จะอยู่ประมาณน่องของผู้สื่อข่าวที่ยืนอยู่ณขณะนี้ครับและคาดว่าจะใช้เวลาประมาณถึงช่วงเย็นวันนี้น้ำบริเวณนี้ก็อาจจะลดลงนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ทราบนะครับว่าจะลดลงได้มากขนาดไหนครับ
ค่ะนอกจากการเฝ้าระวังการปกป้องพื้นที่ย่านเศรษฐกิจย่านไข่แดงอย่างที่คุณปัดว่าแล้วค่ะยังมีพื้นที่ไหนที่เขาฟังข่าวแล้วจะต้องเตรียมตัวรับมือไหมคะอำเภออื่นๆหรือว่าจุดไหนที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษคะ
อำเภอที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษก็คืออำเภอท่าวังผานะครับซึ่งเป็นหนึ่งในจุดพื้นที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดอีกแห่งหนึ่งเหมือนกันที่ท่านรองนายกภูมิธรรมได้ลงพื้นที่ไปก่อนหน้านี้นะครับซึ่งบริเวณจุดนั้นครับถูกน้ำท่วมสูงและมีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างครับหากพื้นที่ท่าวังผาได้รับผลกระทบน้ำหลากเข้าท่วมนะครับ น้ำจากท่าวังผาก็จะไหลเข้าสู่ในเขตเทศบาลเมืองซึ่งถ้าหากมีน้ำท่วมสูงนะครับในเขตเทศบาลเมืองก็อาจจะไม่รอดวิกฤตในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งแต่จากการตรวจสอบนะครับว่าขณะนี้ปริมาณฝนในพื้นที่ตอนบนไม่มีแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังคงต้องเฝ้าจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับเนื่องจากว่าเรายังไม่ทราบนะครับว่าจะมีฝนตกลงมาในพื้นที่ทางตอนเหนือของในเขตตัวเมืองน่านอีกหรือไม่ครับ
ค่ะขอบคุณคุณปัดนะคะ